ไปด้วยกัน
เก๊ล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์
นี่เก๊เลยเหรอ เฮ้ยเรา
ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เฮียเขาไปรับจากมือหลวงหลวงพ่อคูณเลยนะ
งงว่ะ งงเลยงงเลย
นี่ถ้าเป็นคนคนอื่นพูดผมไม่เชื่อนะ
เอ้ยจริงๆลูก
บอกเลยว่าเขาเป็น เป็นเป็น
ลูกศิษย์ละอ่ะ
อ่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อคูณแล้วกันนะครับ
อ่า
แต่เนี้ยแล้วจานเนี่ยจานหลวงพ่อคูณด้วยนะ
อุ้ย
หลวงพ่อคูณท่านดูพระตัวที่ตัวเองสร้างไม่เป็น
เออเออ
แต่ท่านปลุกเสกเป็นเหรียญเนี่ยพอเอามาให้ท่านแจกท่านก็จานให้
เก๊เลยเหรอ โอ้รับมากับมือเก็บไว้มาตั้งสามสิบกว่าปี
ถ้าถ้าแขวนไว้เหมือนเดิมเรานับถือพุทธคุณ
นับถือถ้านับถือเก็บไว้แต่พระเก๊แน่นอน
แล้วแล้วปีหนึ่งเจ็ดอ่ะ
หนึ่งเจ็ดแท้
รับมาด้วยกันจากมือท่านทั้งสององค์
อันนี้แท้ไง
ท่านให้ผมเลยนะสององค์เลย
ก็อันนี้องค์นี้แท้องค์นี้เก๊
อะไรเออ
ผม
เออไม่น่าเฮียแยก
ถ้าผมแยกให้เลยไง ไม่ไม่เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนหาเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นปีหนึ่งเก้าไม่ได้คนหาเรื่องปีหนึ่งเจ็ดไม่ได้ก็จะไปหาซื้อตามเก๊ตลาดนั้นไม่ท่านจาน
อ่า อ๋อ
เอามาทิ้งไว้ที่วัดให้ท่านจานท่านก็จานจานเพราะท่านไม่รู้ว่าจะเป็นรูปท่านเนี่ยท่านไม่ได้เป็นเซียนพระแบบสองกล้องนี่ ท่านรู้ว่าเป็นรูปหน้าท่านท่านก็จานจานท่านก็แจกอย่างเดียว
ไอเราก็เออนึกว่ารับจากมือท่านเลย
อ้าวไม่ไม่ไม่ผมผมดูที่พระเลยผมบอกเลยผมชัดเจน
เออ อันนี้ชัวร์กว่าชัวร์กว่า
เป็นไงรับกับมือหลวงพ่อยังเก๊เลย